สวัสดีครับ ในกรณีที่เราเปลี่ยน C นะครับ C start ตัวนี้นะครับ เราก็จะลืม จำสีไม่ได้นะครับ ว่าสายเส้นไหนเป็นสายเส้นไหนนะครับ สายเส้นไหนเป็นสายสตาร์ทสายเส้นไหนเป็นสายมอเตอร์หลัก หรือสายรันนะครับ สายมอเตอร์หลักหรือสายรัน กับสายสตาร์ทนะครับ เราไม่รู้ เราจะต้องทำการวัดโอห์มนะครับ เราจะต้องทำการวัดโอห์มมัน โดยจับที่สาย เส้นใดเส้นหนึ่งก่อนนะครับ เป็นหลักนะครับ แล้วก็วัดที่สวิตช์เบอร์3นะครับ แล้วก็ย้อนไปเบอร์2นะครับ ค่าโอห์ม ตั้งไปที่ย่านโอห์มครับ
จากนั้นโอมเสร็จผมก็
จากนั้นก็ จับที่สายสีชมพูก่อนนะครับ จากนั้นผมก็จะ สาย AC เข้ามานะครับจะมี2เส้นนะครับ เส้นหนึ่งก็จะไปที่ขั้ว C นะครับ เส้นหนึ่งก็จะมาที่สวิตช์นะครับ นี่สวิตช์เบอร์1สีเขียวเบอร์1สีเหลืองเบอร์2สีขาวเบอร์3ครับ เราวัดที่สายสวิตช์เบอร์3นะครับ จับที่สายชมพูเป็นหลักได้323โอห์มนะครับ สายชมพูจับเป็นหลักนะครับ ถ้าเราวัดย้อนกลับมาที่สวิตช์เบอร์2นะครับ ถ้าสวิตช์เบอร์2ได้โอห์มที่สูงกว่า แสดงว่าสายสีชมพูนี่เป็นสายมอเตอร์หลักนะครับ หรือสายรัน แต่ถ้าเกิดว่าย้อนกลับมาแล้วได้น้อยกว่าก็จะเป็นสายสตาร์ทครับย้อนกลับมาแล้วได้น้อยกว่านะครับ285โอห์ม ที่300กว่าโอห์มนะครับ แสดงว่าเส้นสีชมพูเป็นสายสตาร์ทนะครับ เส้นสายสตาร์ทแล้วนะครับ ทีนี้สายสีขาวก็ต้องเป็นสายรันนะครับหรือสายมอเตอร์หลักนั่นเองนะครับ นี้จับที่เส้นสีขาวลองวัดที่สวิตช์เบอร์3ดูครับ เมื่อได้เท่าไหร่ครับ616.3 โอห์มครับ ถ้าย้อนกลับมาจะต้องได้สูงกว่านะครับ อันนี้เป็นการวัดขด รันโดยตรงนะครับ หรือขดมอเตอร์หลักนะครับ ถ้าย้อนกลับมานี่จะมีสตาร์ทเบอร์ ขดสตาร์ทขดที่3นะครับ เป็นตัวจำกัดกระแสนะครับ ให้มอเตอร์นะครับ ทำให้มันหมุนช้าลงนะครับ เป็นสวิตช์เบอร์2นะครับ จะต้องเบากว่าเบอร์3นะครับ โอห์มจะต้องสูงกว่านะครับ เพื่อจำกัดกระแสนะครับ ได้654โอห์มครับโอห์มสูงกว่านะครับ อันนี้616นะโอห์มสูงกว่านะครับ ถ้าเบอร์2จะโอห์มสูงกว่านะครับ ถ้าโอห์มสูงกว่าแสดงว่าสวิตช์เบอร์2ได้จำกัดกระแสให้แล้วนะครับ แสดงว่าสายนี้เป็นสายมอเตอร์หลักครับ สีขาวเป็นมอเตอร์หลักก็ใส่เข้าไปเลยครับ แล้วก็ทำการบิดขั้วเข้าไป ทำการเอาตะกั่วมาบัดกรีที่สายไฟก่อนนะครับ เพื่อการติดที่แน่น เราจะต้องมาบัดกรีที่สายก่อนอย่างนี้นะครับแต้มตะกั่วให้ติดไว้ก่อนนะครับ จากนั้นก็เอาตะกั่วไปแต้มที่ขั้ว C นะครับ สายไฟ AC นะครับ จะต้องจ้ำกับสายมอเตอร์หลักนะครับหรือสายรันแบบตรงๆเลยนะครับ อย่างนี้นะครับถึงจะเรียกว่าถูกต้องนะครับ ต้องจ้ำตรงๆอย่างนี้นะครับ ส่วนสายสตาร์ทนั้นก็จะไม่สามารถจ้ำที่สาย AC ตรงๆได้นะครับก็ต้องไปจ้ำที่อีกขั้วหนึ่งนะครับ สายเส้นสีขาวเนี่ยเป็นสายรันนะครับหรือเรียกว่าสายมอเตอร์หลักครับ จากนั้นก็เอาสายสีชมพูนะครับซึ่ง สายสตาร์ทเข้าไปที่ตรงนี้นะครับ ที่ C สตาร์ทนะครับ นี่คือสายสตาร์ท ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับทีนี้ก็ทำการทดลองครับ ก็ติดแล้วนะครับ แต่ ปรากฏว่าสายไม่ได้ครับมันโดนอันนี้มันเกินรอบไปนะครับสังเกตดูมันเกินรอบไป มันก็เลยกลับมาไม่ได้ครับ ผมจะ ให้มันเข้ารอบให้มันอยู่ตรงกลางนะครับ คราวนี้สายได้แล้วครับ คราวนี้สายได้เป็นปกติครับ ลองแรงลมหน่อยครับ ว่าแรงหรือไม่เอากระดาษ A4 มาลองครับ ใช้ได้ครับแรง ก็เป็นนั้นว่าจบการซ่อมครับสำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ